ยังอยู่ในบรรยากาศของวันวาเลนไทน์นะคะ นอกจากในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาแล้ว จะพาคุณผู้ชมไปดู 14 คู่รัก เขาบอกว่าจดทะเบียนสมรสอย่างไรได้บรรยากาศ feel แบบไปท่องเที่ยว ไปดูกันเลยค่ะ 14 คู่รัก พร้อมประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ และก็นักท่องเที่ยวนะคะ ร่วมทำบุญตักบาตรในวันแห่งความรัก 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก สร้างสมบุญบารมี ร่วมสืบสานตำนานรักภูจำปาค่ะ บรรยากาศในเช้าวันนั้นบอกว่าคึกคักแล้วก็อบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีนะคะ บรรยากาศที่วัดภูจำปา บ้านภูจำปา ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ นายเสนีส้มเขียวหวานผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำพุทธศาสนิกชนประชาชนนักท่องเที่ยว และ 14 คู่รักจาก 7 อำเภอของจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันแห่งความรัก 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก สร้างสมบุญบารมีนะคะ ก่อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ จะเป็นประธานมอบทะเบียนสมรส และของที่ระลึกให้กับ 14 คู่รัก ที่จับมือกันถือฤกษ์ดีในวันแห่งความรัก จดทะเบียนสมรสที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ พร้อมกับเข้าร่วมกิจกรรม 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก สืบสานตำนานรักภูจำปาค่ะ โดยมีนางผุสณีส้มเขียวหวานนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายไพฑูรย์พรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายพรชัยวงศ์งามค่ะปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ และนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว รวมถึงครอบครัวของคู่รักทั้ง 14 คู่ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ หลังจากคู่รักทั้ง 14 คู่นะคะ ได้ร่วมรับมอบทะเบียนสมรส และของที่ระลึกแล้วก็ยังได้ร่วมกันนี่แหละค่ะ ปลูกต้นจำปาบนลานหินสืบสานตำนานรักภูจำปา แล้วก็ยังได้ปล่อยพันธุ์ปลาด้วยนะคะ นอกจากนี้ใครที่ไปที่ภูจำปายังจะได้สืบสานตำนานแห่งความรัก แล้วก็ตามรอยพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และที่สำคัญยังได้บุญบารมีด้วย เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ งาน 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮักจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ในวันแห่งความรักแบบนี้ 14 กุมภาพันธ์ เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็ง สร้างความรักความอบอุ่น และส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีแก่สถาบันครอบครัว ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญอีกด้วยค่ะ